ทันใดนั่นเอง บริเวณมุมมืดของศาลาวัด ห่างจากคณะหนังขายยาไม่ไกลนัก มีเสียงเหมือนโอ่งน้ำทั้งใบหล่นใส่พื้นกระดาน จนมีเสียงโครมดังสนั่นหวั่นไหว ทำเอาศาลาทั้งหลังสั่นไปมา เหมือนถูกมือยักษ์จับเขย่า ทั้งสี่ชีวิตที่กำลังนั่งหารือกันสะดุ้งเฮือกสุดตัว ในจอนเด็กท้ายรถตกใจสุดขีดผลุดลุกขึ้นตั้งท่าจะเผ่น ในฉิงมือไวคว้าแขนไว้ได้ทัน ส่วนในมนเพิ่งเริ่มใจชื้น รู้สึกเหมือนหัวใจถูกกระชากจนหล่นหาย เผลอตัวก็โดดไปนั่งหลบอยู่ข้างหลังในเสกซึ่งก็ตกใจไม่แพ้กัน อาการผวาเกิดจากทุกคนมองเห็นเหมือนกันหมดว่า เสียงอันสนั่นลั่นโลกเป็นเพราะร่างร่างหนึ่ง ทิ้งตัวลงมาจากคือยืนจังก้าอยู่ในเงามืด รูปร่างหน้าตาถึงจะเห็นไม่ชัดเจน แต่ไม่ผิดอะไรกับอสุรกายที่จะเห็นได้เฉพาะตอนฝันร้าย